สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ ใช้บริการนะครับ วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเชิงลึกนะครับ จาก Online Marketing Academy นะครับ วันนี้นะครับผมจะ มา บอกวิธีการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ลุยกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตัวจัดการโฆษณานะครับที่เราจะใช้นะครับ การยิงแอดเนี่ย จะต้องใช้ยิงแอดผ่านตัวนี้เท่านั้น ครับ แล้วก็กดสร้างตามปกตินะครับ การมีส่วนร่วมของลูกค้าตามปกตินะครับดำเนินการต่อ แคมเปญการมีส่วนร่วมแบบสร้างเองนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ อ่ะตรงนี้แคมเปญอะไรต่างๆ เงินอะไรต่างๆ ท่านแล้วแต่ท่านเลยนะครับ ก็อาจจะตั้งชื่อแคมเปญแล้วก็มาเปิดงบตรงนี้ก็ได้นะครับ กรณีที่ท่าน ต้องการให้มัน งบแบบ Advantage Plus นะครับ อ่ะตอนนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ จะมาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ ซึ่ง เรามาดูนะครับ ให้มาสลับไปยัง ตัวเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบต้นฉบับก่อนทุกครั้งเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมนะครับ อ่าคราวนี้ไอ้ตรงนี้เรายังไม่ต้องยุ่งนะครับ มาที่ตำแหน่งนะครับ คราวนี้ตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะขายทั่วประเทศหรือเปล่า ถ้าเราขายทั่วประเทศนะครับ ถ้าเราขายทั่วประเทศเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ อ่ะไม่ต้องแก้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ขายทั่วประเทศ เราจะเอาเฉพาะ เขตที่เป็นกรุงเทพนะครับ สมมุตินะครับ อ่ะก็กดกาออกก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ หลักการสังเกตเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ลูกค้าทุกท่านจะเห็นนะครับ ว่ามันจะมีคำว่าที่อยู่แล้วก็เมืองนะครับ จะต้องเป็นเมืองเท่านั้นนะครับ ลูกค้าครับ แล้วรัศมีแล้วก็ขยายไปเลยนะครับ แปดสิบกิโลนะครับ อ่ะ ตรงเนี้ย ผมไม่ได้ อ่าใส่มาให้ทุกท่านนะครับ ทุกท่านจะต้องทราบในพื้นที่ที่จะขายเอง แต่ถ้าเราเป็นขายของออนไลน์ แล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ใส่ไทยมันก็ยิงทั่วทั่วประเทศ นะครับ อันนี้อาจจะยิงอย่างอื่นอีกนะครับ อาจจะยิงอ่าชลบุรีอ่าสมมุติ ผมขายของที่ชลบุรีนะครับ ก็เป็นเมืองนะครับ มันก็รัศมีก็จะใส่แปดสิบกิโลนะครับ ตรงนี้ก็ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะขายเฉพาะพื้นที่นะครับ แต่คราวนี้อ่าผมจะกลับไปแบบไทยนะครับอ่าโอเคอ่าไทยนะครับ ประเทศภูมิภาคแค่นี้นะครับ จบนะครับอ่าคราวนี้มาอายุ อายุตรงนี้สามารถกรอกนะครับ ตามที่ผมแจ้งได้เลยนะครับ ต้องกรอกตามที่แจ้งเท่านั้นนะครับอ่ะสมมุตินะครับ สามสิบ ถึง สี่สิบ นะครับ อันนี้สมมุตินะของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะทุกเพศนะครับอ่ะแล้วก็รวมผู้ตรงตามเกณฑ์ท่านก็ใส่ไปเลยนะครับ สิบ กลุ่มเป้าหมายที่ผมบอก ไม่ได้หมายความว่าจะใส่ทั้งสิบ สามารถทดลองใส่อ่ากี่ตัวกี่ตัวก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีหลักการอย่างนี้นะครับส่วนผมใส่นะครับ ราชการนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเอาใหม่ ราชการ เห็นไหมครับว่ามันจะมีความสนใจในจ้างความสนใจให้ใช้คำว่าความสนใจนะครับอ่าตรงนี้เราก็คือจะได้คนที่ทำงานหรือสนใจเกี่ยวกับราชการนะครับอ่าอาจจะเป็นอ่าสมมตินะครับอ่าการที่จะเพิ่มกี่กลุ่มเป้าหมาย การที่จะใส่กี่กลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับอ่าในหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่ควรเกินนะครับ สามถึงห้า สามถึงห้าล้านคนนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่ควรเกินนะครับ ไม่งั้นเราจะเอาเงินไปละลายนะครับ ดังนั้นถ้าเรายิงแอดวันละร้อยนะครับ เราก็แค่นี้โอเค จากนั้นนะครับที่เป็นเทคนิคนะครับที่ผมสอนนะครับ ก็คือไม่รวมนะครับ ขออภัยนะครับ ใส่ว่าไม่ระบุนะครับ มันจะช่วยกรองผีไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ภาษาก็ภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษมันมีสองแบบนะครับ กดหมดเลยครับ ทำไมต้องใส่นะครับ เฟซคนไทยบางคนนะครับ คนไทยก็ตามนะครับ จะเป็นเฟซเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็มีนะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ อันนี้คืออ่า สิ่งที่ผมได้ไปศึกษาเรียนรู้มานะครับ ท่านไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ กดถัดไปได้เลย แล้วก็ยิงแอดได้เลยนะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วท่านก็ไปเลือกโพสต์ของท่านอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเลือกใส่โพสต์ไหนอะไรยังไงก็ก็เต็มที่ได้เลย แล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่กลุ่มเป้าหมายนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตำแหน่งนะครับ จะต้องเป็นเมืองเท่านั้นนะครับ อ่าต้องเป็นเมืองนะ ถ้ากรณีใส่แบบ เจาะลงเป็นจังหวัดนะครับ แต่ถ้า ขายทั่วได้ทั่วไทยก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่เป็นความสนใจนะครับ จะใส่กี่ความสนใจก็ได้นะครับ ผมให้ไปทั้งหมด สิบ กลุ่มนะครับ ท่านไปลองดูก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ